มาดูในพื้นที่จังหวัดยะลากันก่อนเลยค่ะ จังหวัดยะลานะคะผนึกกำลังร่วมค่ะ ตรวจเข้มนะคะ สถานบันเทิง สถานบริการค่ะ ในพื้นที่เสี่ยงป้องกันเรื่องของภัยยาเสพติดในพื้นที่ค่ะ จังหวัดยะลาค่ะเดินหน้าจัดระเบียบสังคมบูรณาการการป้องกันยาเสพติด โดยนายมูฮัมหมัดสันติพิมุกรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาได้ปล่อยแถวกำลังร่วมฝ่ายปกครองตำรวจภูธรจังหวัดกอรมนจังหวัด วัฒนธรรม สาธารณสุขสรรพสานมิตร เทศบาลนครยะลาเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมนำกำลังออกตรวจสอบสถานประกอบการในจังหวัดยะลาจำนวน 9 แห่ง ที่เป็นพื้นที่เป้าหมายการแพร่ระบาดของยาเสพติดทั้งสถานบริการและสถานประกอบการที่เปิดให้บริการในลักษณะคล้ายกับสถานบริการร้านคาราโอเกะ ร้านจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้เป็นไปตามกฎหมาย และเพื่อป้องกันปราบปรามแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ ตามนโยบายรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยค่ะ นายมูฮัมหมัดสันติพิมุกรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเปิดเผยว่าจังหวัดยะลาโดยศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดยะลาได้ดำเนินการตามโครงการมหาดไทยสีเขียวขออภัยค่ะมหาดไทยสีขาวสร้างพื้นที่ปลอดภัยหยุดยั้งยาเสพติดเพื่อควบคุมพื้นที่เสี่ยงปัจจัยเสี่ยงมิให้เป็นแหล่งมั่วสุมแหล่งแพร่ระบาดของยาเสพติดเพื่อป้องกันผู้เสพยาเสพติดรายใหม่และป้องกันการกลับไปเสพยาเสพติดซ้ำในการดำเนินการได้มีการบูรณาการเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานค่ะและใช้กฎหมายหลายฉบับมาใช้ในการปฏิบัติงานนอกจากนี้ก็ได้เน้นย้ำสถานบริการสถานประกอบการในเรื่องอายุของเด็กที่จะเข้าใช้บริการสถานบริการนั้นๆและที่สำคัญในเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดรวมไปถึงการควบคุมดูแลเรื่องอาวุธปืนที่ยังมีใช้กันอยู่ในกลุ่มวัยรุ่น ทางเจ้าหน้าที่พยายามควบคุมดูแลไม่ให้มีการพกพาหรือใช้ในสถานบริการซึ่งได้รับความร่วมมือจากสถานบริการเป็นอย่างดีซึ่งทางภาครัฐมีมาตรการที่เข้มข้นในการควบคุมดูแลยาเสพติดกลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่เพื่อให้ประชาชนอุ่นใจในการดำเนินการของภาครัฐ